ช่วงนี้ดูบรรยากาศน้องนุ่นถ่ายรูปกับ FC นะครับท่านผู้ชม
เอาไปลงต่อได้อย่าลงบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับ เปิดกล้องหน้ารอเลยนะจ๊ะเปิดกล้องหน้ารอเลยนะครับแป๊บเดียวจ้ะ
ดูไปนะครับผมไปถ่ายรูปนะท่านผู้ชม ผมเดินถ่ายรูป
คุมกล้องให้ด้วยเด้อ หนาวครับวันนี้หนาว คุณตื่นมาก็ลิเกได้เลยเหรอครับเนี่ย แอบนอน ก็ถ่ายมาแรกแล้วคลิปอยู่นี่ โอ้ได้นอนที่ไหนนอนเกือบเที่ยงแล้วเนี่ย
นี่ ถ่ายไหม
ผมได้นอนเกือบเที่ยงตัดคลิปไม่เสร็จอ่ะ
ต้องเก็บรูปภาพ
เป็นไง
ไปเก็บภาพเดียวก่อน แล้วค่อยไปเก็บ
เปิดกล้องหน้ารอเลยนะจ๊ะ
เก็บ
นะครับเช็คแบตด้วยนะเปิดกล้องหน้ารอเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับ
อันนี้ทีหลังก็ได้เพราะว่า แล้วจะปิดต่ำๆพอแล้วเอาไฟวะ ต้องใช้ไฟนะ
อ่า
ต้องใช้ไฟ
ครับ
ต้นนะครับ 125มาแล้วใช้ไฟอ่ะ อย่า
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปต่อแถวรอเลยนะจ๊ะแป๊บเดียว ช่วยกันนะครับ วันนี้จะเป็นน้องขวัญ น้องขวัญน้องเติ้ลนู่นพระเอกอยู่ทางนู้นนะครับกล้องอาจจะหันไปไม่ได้นะเพราะว่า ติดคนเยอะนะครับ คนหน้าเวทีเพียบเลยมาเลยจ้า มาเลยจ้าเดินมาเลยจ้า
ใช้มือนิ่งๆเอา มันจะได้ สว่าง
ไม่กล้าถ่ายแล้วเขาจะรอตอนที่ไม่มีไฟมืดๆเพราะตอนรอตอนไฟมืดๆอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ถ่ายใครเนี่ยถ่ายขวัญใจเหรอ
เอาถ่ายน้องขวัญเข้าไปถ่ายเลยจ้า
โอ้
<laughs> นั่นโดนล็อกเป้าอีกแล้ว
เสื้อบางด้วย ผมลืมมาอยู่ในรถ
ยิ้มสารภาพบาปแล้วตอนเนี้ย ไม่รอด
เดี๋ยวว่าจะไป
ไม่สามารถ อ๋อของไม่เฉยอ๋อไม่เดินมาแต่แรกรู้เนาะของไม่เฉย ทุกคนนะครับบรรยากาศหน้างานตอนนี้นะครับคลื่น
ขอถ่ายบรรยากาศหน้างานก่อนบรรยากาศ
เดี๋ยวถ่ายหันให้ดูน้องขวัญหน่อยนะทุกคนน้องขวัญก็ทางนู้นหน่อย
จะยุ่งยากหน่อยนะ
ทางนู้นอาจจะไกลนะหันไปไม่เห็นนะทุกคนมันไกลมาก ไกลแล้วกันเนาะเดี๋ยวเขาน้องนุก็ตอนเลิกก็ได้ทำคอนเทนต์กันอยู่แล้วนะครับ นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ภาพ ที่ไลฟ์อยู่ก็ไปลงแคปลง story ลงต่อได้นะครับแต่ไม่อนุญาตให้ลงบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับ เพราะตรงนี้มีกล้องพี่โยกล้องเฮียหมูสองกล้องเราจะรู้ว่ากล้องใครนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทุกท่านที่กดดาวสนับสนุนนะครับเจอแล้วครับ ก่อนเล่นมุกนี้ต้องนับคู่ไว้ก่อนนะว่าตามมากี่คู่ หายทุกวัน
อยู่แถวนั้นแหละ
ครับ
ขายของหลานนี่นะเดือดร้อน
ทีหลังเล่นเรื่องนี้ต้องมีรองเท้าบริษัทแล้วครับไว้แข่งกัน โอ้ข้างหน้าเขาถ่ายกับพี่เติ้ลถ่ายกับพี่นุ๊กปานเลยนะครับถ่ายพี่นุ่นก็ยาวนะครับตอนนี้
ต้องไปนู่น
โอ้โห
กดกล้องหน้าไว้เลยนะคะใครเปิดเวลาไว้ปิดไว้ด้วยนะคะใครตั้งเวลาไว้
ตัวเล็กไม่หลับไม่นอนแล้วลูก ตื่นเมื่อกี้ตื่นแล้วลูกจบมาดี
สวัสดีค่ะ นุ่นเอ้ยพี่เตลิดไปทางนู่นแล้ววันนี้ แม่ค่ะหนูห่วงค่ะ นางนุ่นมีคนที่พาพี่เตลิดไปทางนู่น
ขับมาเอง แม่ตาเยิ้มมากขับกลับไหวไหมน่ะ
ไม่ต้องให้แม่กลับ ตาดีตาเยิ้ม
นั่น ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการรับรางวัลการถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับยังต่อเนื่องนะครับถ่ายเรื่องยาวอยู่ เปิดกล้องหน้ารอเลยนะจ๊ะใครตั้งเวลาถ่ายปิดไปด้วยนะครับ เช็ดลงเช็ดเลนให้เรียบร้อยนะครับภาพจะได้ไปใส่เลย <laughs> อ้าว ข้างกับลูก แล้ว
นี่น้องยังอยู่อีกคืนนึงนะคะ
ครับเฉลิมพระเกียรตินะครับพวกนี้วัดอะไรจำได้จะอยู่เฉลิมพระเกียรติ นะครับไปกันได้ ไม่ไกลมากนะครับ ฝากงานพรุ่งนี้ด้วยนะครับที่เฉลิมพระเกียรตินะทุกคนนะครับ พรุ่งนี้ดำดงนะครับดำดง ห่วงอย่างเดียวห่วงเน็ตพรุ่งนี้ เฉลิมพระเกียรติเน็ตไม่ดี อยู่กลางป่าอ้อย นะครับไปทีไรไปถ่ายขวัญกันเน็ตโอ้โห1 เมกเนี้ย ไม่ดี แต่ว่าไปง่ายไปอะไรง่ายครับ ไปดูนู้นหน่อย โน้ตหนึ่งพรุ่งนี้ไปไหมอ่ะ ไปดิ2 วันควบ <laughs>
นู่นน่ะอยู่ยาวถึงเดือนหน้า
มาทำอะไรครับเดือนหน้า
หลงทาง
ลงทาง
เนี่ยป่วยก็ไม่ให้ลาป่วย ป่วยก็ไม่ให้ลาป่วยพาไปฟ้องกรมแรงงาน
โอ้โห มาเป็นตับเลยฮะกล้อง
นี่กล้องสื่อครับ
ฮอตมากเลยคนนี้เนี่ยฮอตสุดๆมาเป็นตับเลยครับ
ขาดแต่ป้ายสื่อ
สื่ออะไรบ้างเนี่ยครับเนี่ย ข่าวเด็ด
เอาจะว่าไปห้องพวกเราคนดูเยอะกว่าที่เขามาตั้งป้ายสัมภาษณ์กันอีกนะ
เออนะ
บางทีก็ไม่ บายครับ
บรรยากาศนะครับสวัสดีโอ้ พี่กิ๊กนะครับ คนเยอะอยู่เลยอ่ะ
ไม่ก็ให้อ้อมนั่งบนหลังคาไปแป๊บเดียว
เขาจะสั่นเลยนะครับมือผมสั่นนะมันหนาว
โอ้
ที่สั่นเนี่ยไม่ใช่กล้องสั่นนะมือมันสั่นมันหนาว
หนาวอ่ะมันเย็น
หนาวเราไม่ได้ใส่เสื้อหนาวด้วย
ทดสอบก่อน
ใครไม่อาบน้ำสารภาพมาแล้ว
โอเคไม่ให้นั่งหลังคา
เจ้าภาพไปยืนต่อแถวถ่ายเกมจอมพล โอ้โหคิดใหญ่เลยนะ
เขา FC น้องก้องกับน้องเกม
ไม่ไหวไหม
นั่นไงพี่เอก
พี่เอกเร็ว
นะครับอยู่นู้นให้ดูหน่อยเป็นน้องขวัญน้องเติ้ลนะน้อง แนทนะครับแล้วพี่เกมนะครับ อยู่ตรงนู้น นะครับ พี่นุ่นอยู่ฝั่งนู้นนะ วนจากพี่นุ่นแล้วก็วนไปถ่ายกับพระเอกนะครับแล้วก็บางคนก็ถ่ายพระเอกก่อนแล้ววนมาถ่ายกับพี่นุ่นนะ เป็นแบบนี้นะครับ
คนอยู่เยอะอยู่นะครับ
อาจจะไม่ได้ ถ่ายข้างหน้าเท่าไหร่
งาน
เดี๋ยวต้องดูแลให้ความปลอดภัยให้น้องนุ่นนะครับก็จะยืนตรงนี้นะไม่ได้เดิน ไปจ้า ต้องรอก่อนนะครับ แม่ก่อน
ดูตรงนู้นบ้าง
ไปยากเพราะว่าพ่อเปิดเตียง
นี่เลยจ้า
คิวยาวอยู่เลยท่านผู้ชม
ตอนนี้ถ่ายมาประมาณ10 กว่านาทีแล้ว
อย่าเขิน พอเขินแก
เปิดกล้องหน้ารอเลยนะจ๊ะเปิดกล้องหน้ารอเลยแล้วก็ใครตั้งเวลาไว้ปิดไว้ด้วยนะครับ
ไม่น้องอยากถ่ายหน้าแม่อยู่
ไม่มาถ่าย หน้าตีเกม
ไปนะ วันนี้เจ้าแม่เขาหมดคิวเร็วก็อิ่มแล้วนะ <laughs> มีเวลากินเยอะวันนี้
ยังไม่อิ่ม
ไม่อิ่มเดี๋ยวไปต่ออีกวันนี้
เดี๋ยวไปต่อ
ขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะช่องพี่โยช่องเฮียหมูนะครับตอนนี้ช่วยเฮียหมูคุมกล้องอยู่ทุกคน ฝากด้วยนะครับ
อันนั้นคือ B1 และ B2
B1 B2 ทีมรถตู้นะทีมรถตู้ทุกคนไปดูทีมรถตู้ ทีมรถตู้อยู่โน่นทีมรถตู้ ทีมรถตู้ทีมรถตู้ นะครับ กล้องรอเลยนะครับ พี่เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปครับเดี๋ยวเข้ากล้อง นี่คนช่วยมานั่งอยู่นี่ครับ ไม่ไหว หนาวครับวันนี้ นู่น แต่มาเลยมา เดี๋ยวไม่เลยจ้า ขอที่เข้าไปนะครับเดี๋ยวมาเข้ากล้อง เว้นระยะนิดนึงครับเดี๋ยวเข้ากล้อง
น้องนุ่นมาเนี่ย หมดแล้วน้องนุ่น
โอ้ยหมดเลยทุกคน
มือสั่นหมดแล้วอะ เข้ามาชมนะครับ
โอ้แต่ยังยาวอยู่เลยอ่ะ ขาดวิตามิน B1 แถวยังยาวอยู่เลยทุกคนแถวไหลมาเรื่อยๆครับ แถวยังไหลมาเรื่อยๆตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันนะจะส่งน้องจนจบเลยแล้วก็เดี๋ยวช่วงล้อหมุนเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปให้ชมนะครับ หมูสวรรค์
หมูปิ้งไม่มี
ตั้งนานคุณก็ไม่ไปซื้อ ตกลงวันพรุ่งนี้ยังไงเนี่ย
น้องนุ่นก็หนาว หนาวหนาวหนาวได้ยินเสียงซีดเลย เอามาเดี๋ยวขยับบ้างขยับบ้างอ่ะออกจากขาตั้งนะครับนี่นะฮะ โอ้นี่นะยังแถวยังยาวอยู่นะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวเอากล้องนี้ไปจ่อดีกว่าไปจ่อ เจมส์จอมพล น้องแนทน้องแนท นี่พามาส่องเกมจอมพลนะครับ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว ดูพระเอกนุกฤษฎาบ้าง นี่กำลังเซลฟี่นะฮะ เอาภาพเดียวนุด้วยนะ แป๊บหนึ่ง เอาภาพเดียว เอ๊ะตากล้องเราไปไหนวะ มือกล้องมือกล้อง สักครู่นะครับ มือกล้องผมไปไหนไม่รู้นี่
ของเราสว่างกว่า
อ๋อมันอยู่ในนี้เดี๋ยวแป๊บนึงไปรอถ่ายภาพเดียวนุ ถ่ายภาพเดียวนุ โอ้โหไม่เครื่องหนาวไม่เครื่องหนาว ยังไม่หมดเลยเนี่ยยังยาวอยู่เลยครับ จบแล้วเดี๋ยวไป ถ่ายนู่นดิอ่ะ
เดี๋ยวนี้จะสัมภาษณ์อะไรแก
เอากล้องมาก่อน ถ่ายนุเดี๋ยว set up แป๊บนึง ครับ อ๋อ พระเอกนุกำลังเซลฟี่อยู่นะฮะ เดี๋ยวเอากล้องไปตั้งก่อนนะเดี๋ยวจะมาเรียก เอากล้องมาถ่ายนะนุ เตรียมถ่ายภาพเดียวนุก่อนเอาอันนี้ไปเหน็บไว้กัน ไปถ่ายภาพเดียวนุก่อน
มีกล้อง
ฮะ
ขอส่ง
จะไปถ่ายภาพเดียวนุ
ใกล้จะหมดแล้ว นิดนึงนะจะหมดแล้ว ได้ มาจ้ามา โหยังอยู่อีก170ท่านนะครับบ้านแดงอยู่อีก291ท่าน ใครไม่ง่วงดูไปจนจบจนกว่าจะน้องจะเข้าข้างในแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคนละไลค์ครับ
ไหนก็มาแล้วเก็บไว้ความทรงจำ
ฉากสุดท้ายมันลากด้วยเนาะลากนานด้วย หนาวครับหนาว
พี่หมวยไปแล้ว พี่หมวยเตรียมชาร์จแล้วเข้าชาร์จแล้ว
กล้องหน้ารอเลยนะครับ
ใจฟูอะลูกอะ
แสบเนาะ ปล่อยมันปากบางก็ไม่ปากบางมัน
เอาเลยนะครับเปิดกล้องหน้ารอเลยนะครับ มาจะหมดแล้วนะของพี่นุ่น นี่ดูกล้องสื่อนะครับที่จับพี่นุ่นอยู่ตอนนี้นะก็เรียกว่าถ้าเป็นกล้องวงจรปิดที่ไม่ต้องกลัวหายนะครับ ในใจไม่มีผู้ใด
มาแล้วค่ะ
มาทุกคนจะหมดแล้วของพี่นุ่นนะ โหนั่ง
ยังไม่ล้มน่ะ
ถ้าได้นั่งพื้นนะโหแล้วคิวกินกี่รอบอ่ะ
รถออกไปได้จ้ะ
แน่
รถออกไม่ได้ มีใครอีกไหมครับ
มาจ้ามาเลยจ้า ใครยังไม่ถ่ายกับพี่นุ่นอีกมั้งครับมาเลยนะ คุณเพลินแล้วนะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้ยแม่ลูก ตั้งศูนย์ก่อนตั้งศูนย์ก่อน
ครับ
เฮ้ยวันนี้ มีเบาะรองนั่งแล้วเนี่ย มีเบาะรองนั่งแล้วนะ ล่าสุดเลยครับ
ไหนมาแล้ว ไม่ใช่ไง
โน้นหนึ่งโน้นหนึ่ง อึ๊บ ต่อไปครับ
ภาคไหนภาคไหน
เป็นกันทุกคนแล้วพวก
ภาคไหน
มีลูกกิ้งอยู่รถอ่ะ
เจอกันมีใครไหมคะ
จริงเหรอ
นั่นน่ะ
มาไกลมากเลยนะหุ่น
โมเมมอง เดี๋ยวมาให้ใกล้ ไปเคลียร์กับโมเมก่อน
ไป
คนสุดท้ายได้ไม่ไปค่ะลาปู กลับเลยไหมอ้อ
พรุ่งนี้เจอกันโอ้โหเราขาวเลยเหรอ
เคยเต้น
นี่ ยังพอดีกว่า
เต้นค่ะ
จ้า
เมื่อกี้ได้เลยเดี๋ยวเอาไปตั้งหน้าเมื่อกี้ที่มันทำหน้า
ก่อนเลยไหมล่ะ เจอกัน กิน
หมดแล้วนะครับน้องเข้าแล้วนะหมดแล้วนะครับหมดยัง
เดี๋ยวสนาม
อ้าว มีชุดหนึ่งครับชุดสุดท้ายแล้ว ก็เลยจ้าเร็วจ้า หิวแล้วจ้า <laughs> ข้าวเหนียวหมู ข้าวเหนียวหมูสวรรค์รอแล้วจ้า เข้าเลยจ้า
โอเคเจอกัน
ท้ายคนสุดท้ายแฟนหล่อ
คุณนู้นใครจะกล้าแซวน้องเอง ไม่ เมเมอันนั้นเมเมหรือเปล่า
ค่ะ
คนเยอะ